โอ้บัดนี้ก็ได้ ใกล้สิได้เวลาแล้ว กวาดใบไม้โอ้จังแม่นมันหลายมัน หลายเด้อใบไม้ยามหนาวนี่ จั่งใดน้อ ญาติโยมเว้ยพูดนะ โอ้ย มีพายอยู่รูปสองรูป ไปไปไปนำกัน ไปคักๆพาย่างเลาะเบิง บริเวณวัด มันเป็นจั่งใด บริเวณวัดนี่มัน กว้างเริ่มบ่กว้าง คันบ่สะอาดหูสะอาดตาก็อดเอาเด้อ เนาะ โอ้พู้นน่ะพู้นน่ะ ไก่ก็หลายใบไม้ก็หลาย อีกบ่กี่นาทีก็ อีกบ่ กี่นาชั่วโมงก็สิได้กวาดตาดแล้วไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นสิบูรณะใหม่สิเฮ็ดแบบใด มันเป็นหยังค่อยล้างบ่ลง อ่า เบิ่งเบิ่ง พู้นน่ะ โอ้พู้นน่ะ ศาลา การประเรียน ย่างเบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งไปนำกัน หลายโดนโดนหลายหลาย เบิ่งดูพุ่นน่ะห้องน้ำนี่แต่ใบไม้มือใดบุ จั่งใดจั่งสิมีเงินมา ซ่อมแซมห้องนอกห้องน้ำมัน นี่คือบริเวณวัด ไปเรื่อยๆ ให้ญาติโยมได้เห็นบริเวณ วัด นี่ก็คือห้องน้ำสำหรับญาติโยมแต่ว่าบ่ ใส่บ่ได้ได้ <laughs> พังเบิดแล้ว บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยอะไรก็ได้ โดนๆเขาได้มาเบิ่งใบไม้ก็เต็ม ห้องน้ำก็เอาล้างบ่ลง จั่งใดบุ จักเป็นแนวใด ขอเงินญาติโยมมาหมู่บ้านนี่ได้ ประมาณสี่ห้าพันเที่ยวมาบูรณะห้องน้ำใหม่ ประตูก็หลุดเพราะประตู เบิดซุหม่องซุบ่อน เฮ็ดจั่งใดบุบัดนี้ พุ่นน่ะ มุนเบิดห้องอาบน้ำก็มุน โอ้ย โอ้ยห้องอาบ นี่แต่ยักไงเลยบ่ได้มาบูรณะมันจักเที่ย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะญาติโยมขอเจริญพร